ว่ายน้ำไม่เป็นสินะ คาร์ลอส ตอบที
งานเป็นไงบ้าง
เราไปไม่ถึงนอกเมือง รถไฟเกิดตกราง
ตกรางเหรอ มีใครบาดเจ็บไหม
ทุกคนตายกันหมด มิคาเอล ทุกๆคน
ตายสิวะ
นิโคลายทิ้งเราไว้ให้ตาย
เดี๋ยวว่าไงนะ
นั่นมันอะไรเนี่ย มันกลับมาแล้ว
จิว จิวเกิดอะไรขึ้นจิวตอบที
โอ้ไม่เอานะ เอาล่ะมาจบเรื่องนี้กัน เจนนี่ซะ ฮัลโหลนายยังอยู่ไหม โอ้ไม่เอาหน้าอย่าเพิ่งหายไปตอนนี้ บ้าจริง
น่าประทับใจ เธอช่วยฉันได้เยอะจริงๆ คุณวาเลนไทน์
<laughs>
จิล เฮ้ย ตอบผมสิ อ่ะเฮ้ยตายสิวะ ไทเรลได้ยินไหม
เกิดอะไรขึ้น
จิลติดเชื้อ ฉัน ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล ดร.บาร์ตอาจจะช่วยเธอได้
โอเค ฉันจะไปเจอนายที่นั่น
อดทนไว้นะคุณยอดตำรวจผมมาช่วยคุณแล้ว อดทนเอาไว้นะจิว ผมจะไปเอาวัคซีนนั่นมาให้คุณเอง คุณจะต้องไม่เป็นไร ผมสัญญา ไทเรลตอนนี้บาสอยู่ไหน
น่าจะอยู่ในแลบด้านหลัง ระวังตัวไว้ ฉันกำลังไป
ทราบแล้ว ฉันจะเข้าไปก่อน ไม่มีเวลาแล้วนะเว้ย
ขอต้อนรับสู่ออฟฟิศดรนาธาเนียลบาร์โปรดแจ้งธุระให้ชัดเจนผ่านเครื่องอินเตอร์คอม
ดร.บาร์คุณอยู่ในนั้นไหม ผมมาช่วยคุณแล้วเปิดประตูด้วยครับ
ไม่พบเสียงที่ตรงกัน
เสียงไม่ตรงเหรอ เนี่ยมันหนังไซไฟบ้าบออะไรเนี่ย เซซามีจงเปิด
ไม่พบเสียงที่ตรงกัน
นี่คือนาธาเนียลบาร์ตเปิดประตูด้วยได้โปรด
ไม่พบเสียงที่ตรงกัน
ไม่เอาหน้าให้ฉันเข้าไปไอ้เครื่องเสียงเคร่งเนี่ย
ไม่พบเสียงที่ตรงกัน
ดูท่าต้องใช้เสียงของใครสักคนแล้วล่ะ
ไม่พบเสียงที่ตรงกัน
พระเจ้าช่วย
ทั้งหมดที่ฉันสงสัยคือเอกสารพวกนี้มาอยู่ในออฟฟิศของคุณได้ยังไง
นี่เธอคิดว่ากำลังพูดอยู่กับใครน่ะฉันคือนาธาเนียนบาร์ตนะ ฉันเป็นนักชีวะที่เก่งที่สุดที่เธอเคยเจอนักคนเปลี่ยนกระโถนเอ้ย ฉันมีเส้นสายเยอะแยะแม้กระทั่งกองทัพยังต้องมาปรึกษาฉันในโครงการที่เกินกว่าความเข้าใจของเธอ เลิกทำให้ฉันเสียเวลากับคำถามน่ารำคาญของเธอสักที
ฉัน ฉันขอโทษค่ะด็อกเตอร์
เธอคงไม่ได้อ่านเอกสารพวกนั้นใช่ไหม
ไม่ค่ะฉันทำลายมันแล้วตามที่คุณสั่ง
ดี ดี ก็แค่นั้นแหละกลับไปเช็ดก้นคนไข้ได้แล้ว
บาส ไทเรล บาสตายแล้วเขาโดนยิง
เวนแล้ววัคซีนล่ะ
ฉันกำลังหาอยู่
งั้นหาให้ดี ที่นั่นต้องมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องใช่ไหม
นี่คือหัวหน้าทีมวิจัยนาธาเนียนบาร์ต ยี่สิบเก้า กันยายน เวลาห้าทุ่ม ผมรู้ว่าตอนนี้เวลาของผมใกล้จะหมดแล้ว และผมหวังว่าการบันทึกวิดีโอนี้จะช่วยตีแผ่ความจริงให้ผู้คนได้รับรู้ และมันน่าจะช่วยชดเชยศักดิ์ศรีให้กับผมได้สักนิดหนึ่ง ความวุ่นวายทั้งหมดในเมืองแรคคูน มันเกิด จากอาวุธชีวภาพที่ชื่อว่าทีไวรัส บริษัทที่ว่าจ้างของผมคือ Umbrella Corporation พวกมันสร้างไวรัสนี้ขึ้นมาและสั่งให้ทีมของผมพัฒนาวัคซีนเพื่อยับยั้งไวรัส ซึ่งเราทำสำเร็จ ตอนนี้ตัวอย่างวัคซีนอยู่ในห้องทำงานของผม อีกส่วนผมเก็บไว้ในห้องใต้ดิน แต่พวกเวรตะไลในบอร์ดบริหารนั้น พวกมันอยากจะทำลายหลักฐานทิ้ง พวกมันไม่อยากให้โลกรู้ว่าเราทำอะไรเอาไว้ ดังนั้นพวกมันเลยพยายามลบหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวกับไวรัสทิ้งไป ผมไม่ใช่คนโง่หรอกนะ ผมรู้ว่าพวกมันไม่อยากจะให้ผม
พระเจ้าจิวรู้ทุกอย่างมาตลอด และเธอก็ยังไว้ใจฉัน ระยำไหม ในนี้ เอาละจิว รอหน่อยนะ ทีฉันเจอมาแล้ว
ดีเลย ฉันกำลังไปหานาย
ระวังด้วยนะ
ระวังเหรอ <laughs> เห็นสภาพเมืองตอนนี้มั้ย ไม่ต้องใช้ปาฏิหาริย์โคตรๆถ้าฉันจะไปถึงที่นั่นได้
คุณจะไม่เป็นไรนะจิว ขอละไอ้ยานี่ต้องได้ผลสิ พระเจ้า เร็วๆเกิดอะไรขึ้น
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ การแพร่ระบาดได้กระจายไปทั่วทั้งเมือง และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เมืองแรคคูนจะถูกทำลายด้วยขีปนาวุธ ขอให้ผู้ที่ยังอยู่ภายในเมือง รีบทำการอพยพโดยด่วน นี่ไม่ใช่การซ้อม ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ
เพื่อนนี่แค่วันเดียวเองนะ ยังมีผู้คนติดเชื้ออยู่ในเมืองอีก
นายคิดว่าลุงแซมจะสนอย่างนั้นเหรอ เวรเอ้ยพวกมันบุกเข้ามาแล้ว
นั่งอยู่นี่ล่ะ ฉันจัดการเอง ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ข้างนอกนั่นดูเหมือนพวกมันจะมากันเยอะเลย
ฉันจะพยายามปิดบานกั้นหน้าต่างพวกมันจะได้มีทางเข้าน้อยลง
แล้วเราจะทำได้ยังไง
ฉันจะแฮกระบบรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลระหว่างนั้นนายช่วยต้านพวกมันเอาไว้ก่อน
เอาล่ะได้เวลาสนุกแล้วสิ โถไม่เอานะ
หาเบรกเกอร์ซะมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่ ใกล้จะเสร็จแล้ว คาร์ลอส นายจะต้องใช้ระเบิดล้มเสานั่นลงมา
ฉันจัดการเอง
คาร์ลอส นายไม่เป็นไรนะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็จบแล้ว ฉันจะกลับเข้าไป
วัคซีนได้ผลดีมาก
เยี่ยม
นายจะไปไหนอ่ะ
ฉันมีเรื่องต้องทำ
นายคิดจะทำอะไรอ่ะเมืองนี้กำลังจะกลายเป็นไมโครเวฟนะ
ไม่เอาน่ะเพื่อนต้องติดต่อรัฐบาลบอกว่าเจอวิธีรักษาแล้วช่วยถ่วงเวลาหน่อย
แม่งดื้อชิบเป๋งเลย
จิล ขอบคุณพระเจ้าคุณไม่เป็นไร ผมมีข่าวดี มันจบแล้ว เมืองนี้ปลอดภัยแล้ว ยิงผมจิล มันเป็นห
ทางเดียว
นี่ฉันอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ ขีปนาวุธทำลายเมืองแรคคูนจะถูกสั่งยิงภายในหนึ่งชั่วโมง ตัวขีปนาวุธมีอานุภาพในการทำลายวัตถุชีวภาพทั้งหมด ท่านจะไม่รอดชีวิตหากยังอยู่ในตัวเมือง
หนึ่งตุลาคมเหรอ
โปรดอพยพเดี๋ยวนี้ ย้ำ ขอให้อพยพเดี๋ยวนี้
ไม่ เป็นไปไม่ได้
นี่เป็นการซ้อม
นะ
อรุณสวัสดิ์คนสวย
คุณช่วยฉันไว้เหรอ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คาร์ลอสต่างหากล่ะ ไอ้เจ้าบ้านั่นแบกคุณมานี่ แล้วก็หาวัคซีนมารักษาคุณ
เขาไปไหนแล้วล่ะ
หมอนั่น ลงไปเอาวัคซีนที่ชั้นใต้ดิน มันมีมากพอที่จะช่วยเมืองนี้ได้
เขาคิดจะทำด้วยตัวคนเดียว ฉันจะตามไปช่วยเขา
เดี๋ยวสิไม่ได้ยินประกาศงั้นเหรอ พวกเขาจะระเบิดเมืองนี้แล้วนะ ผมกำลังพยายามติดต่อใครสักคน คนที่จะสั่งหยุดระเบิดได้ ปล่อยให้หมอนั่นจัดการเถอะ เขาเป็นมืออาชีพ
ฉันก็ด้วย
งั้น คงจะพูดให้คุณเชื่อไม่ได้แล้วล่ะ คลังเก็บของอยู่ชั้นใต้ดิน ข้างใต้โรงพยาบาลเนี่ย ผมขาดการติดต่อกับคาร์ลอสไป ดูท่าเขาจะเจอปัญหา